บางวัน ใจเราหนักจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เหมือนทั้งร่างกายและความคิดเต็มไปด้วยฝุ่น แม้อยู่ในบ้านที่เงียบ ก็ยังไม่เจอที่พักจริงๆ ภาพเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะทุกคนล้วนมีวันที่เหนื่อยล้า มีวันที่หายใจแรงขึ้น แต่ใจกลับยังแน่นอยู่ข้างใน พระพุทธองค์ตรัสไว้ถึงเส้นทางแห่งการคลี่คลาย เส้นทางที่ไม่ใช่แค่การหนีปัญหา แต่คือการทำให้ใจสว่างขึ้น เห็นทางออกด้วยตัวเอง เส้นทางนี้มีองค์ประกอบเจ็ดประการ เรียกว่าโพชฌงค์ แต่ละข้อเป็นเหมือนกุญแจ เมื่อรวมกันจิตจะเปลี่ยนจากความสับสนไปสู่ความสงบและมั่นคง เราจะเดินไปทีละก้าว มองดูว่าแต่ละองค์ทำงานอย่างไร และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงทฤษฎี เพราะพระองค์เองยังเคยใช้โพชฌงค์เป็นดั่งยารักษาใจ นี่คือการเริ่มต้น เส้นทางที่ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม เพียงพอให้เราตั้งใจฟังต่อไป เพื่อสัมผัสว่าใจที่เบาขึ้นเป็นอย่างไร บางครั้ง แม้เพิ่งลุกจากเตียง ใจกลับวิ่งไปไกลเกินกาย คิดถึงงานที่ยังไม่เสร็จ เรื่องที่ยังไม่คลี่คลาย ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มต้นวันจริงๆ นี่แหละคือภาวะที่เราเรียกว่า เผลอ อยู่กับกาย แต่ใจกลับหลงไปกับอดีต หรือวิ่งล่วงไปข้างหน้า สิ่งเล็กๆที่หายไปตรงนั้นก็คือสติ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สติคือการระลึกได้ ไม่ใช่การบังคับจิตให้อยู่นิ่ง แต่เป็นการรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังเป็นอะไรอยู่ สติเปรียบเหมือนแสงไฟในห้องมืด ไม่ต้องพยายามขับไล่เงา แค่เปิดไฟทุกอย่างก็ชัดขึ้น ลองนึกภาพเวลาขับรถ ถ้าใจลอยไปเพียงเสี้ยววินาที เราย่อมรู้ว่ามันอันตราย การมีสติในชีวิตก็เช่นเดียวกัน มันคือสิ่งที่ทำให้เราไม่หลงในทางผิด หลายครั้งเราอาจเข้าใจผิด คิดว่าสติคือการเกร็งหรือเพ่ง แต่แท้จริงแล้วมันคือการรู้ทันอย่างอ่อนโยน เห็นว่าใจเผลอ ก็แค่กลับมารู้ใหม่ ไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องกดดัน และเมื่อสติเกิดขึ้นบ่อยๆ ใจจะเริ่มมีที่ยืน ไม่ถูกซัดไปตามคลื่นความคิด นี่คือเหตุผลที่สติถูกวางไว้เป็นองค์แรกของโพชฌงค์ จากการรู้ตัวเล็กๆในชีวิตประจำวัน เราจะเห็นว่ามันคือรากฐานที่ทำให้ข้ออื่นๆตามมาได้ เพราะถ้าไม่เริ่มจากสติ เราย่อมไม่มีวันเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในใจจริงๆ และนี่คือก้าวแรกของเส้นทาง เมื่อใจเริ่มรู้ตัว ทุกอย่างจะเปิดกว้างขึ้น เพื่อให้เราได้พิจารณาอย่างแท้จริงว่าข้างในนั้นคืออะไร เมื่อใจเริ่มรู้ตัว สิ่งที่ตามมาคือคำถาม ว่าเราจะเข้าใจสิ่งที่เห็นและรู้ได้อย่างไร บางครั้งเราโกรธ แต่ไม่ทันสังเกตว่า แท้จริงแล้วเกิดจากความคาดหวัง บางครั้งเราท้อ แต่ไม่รู้ว่ามันซ่อนอยู่ใต้ความกลัว นี่คือเหตุผลที่ธรรมวิจยะถูกวางไว้ถัดจากสติ ธรรมวิจยะ แปลว่า การพิจารณาธรรม คือการแยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นให้เห็นตามจริง ไม่ใช่เพียงรู้สึกไปตามอารมณ์ แต่ถามต่อว่า มันมาจากไหน ก่อด้วยเหตุอะไร เปรียบเหมือนการส่องไฟฉายเข้าไปในห้องมืด เงาที่เคยทำให้หวาดกลัว กลับกลายเป็นแค่เสื้อผ้าที่แขวนอยู่ เมื่อเห็นชัด ความกลัวก็เบาบางไปเอง ชีวิตจริงก็ไม่ต่างกัน เวลาใจเศร้า ถ้าเรามีแต่สติ รู้ว่าเศร้า เราจะหยุดอยู่ตรงนั้น แต่ถ้ามีธรรมวิจยะ เราจะเห็นชั้นในของมัน ว่าเศร้านี้เกิดเพราะยึดหรือเพราะไม่สมหวัง นี่เองคือพลังของการแยกแยะ ไม่ใช่การวิเคราะห์จนซับซ้อน แต่เป็นการมองตรงๆ โดยไม่บิดเบือน อย่างเช่น เวลามีใครพูดกระทบ ถ้าไม่มีธรรมวิจยะ ใจอาจเชื่อว่าทุกอย่างคือการดูถูก แต่ถ้าพิจารณาจริงๆ เราอาจพบว่าคำพูดนั้นสะกิดเพราะเรามีความไม่มั่นใจอยู่แล้ว ธรรมวิจยะทำให้เราเห็นว่า ทุกอารมณ์ไม่ได้เกิดลอยๆ มันมีเหตุปัจจัยรองรับ และเมื่อเห็นเหตุ ความยึดก็เริ่มคลาย นี่คือเส้นทางที่พระพุทธองค์ตรัส ไม่ให้เราติดอยู่กับเงา แต่ให้เราเห็นสิ่งที่เป็นจริงเบื้องหลังเงานั้น เมื่อใจเริ่มพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆ ความหนักก็เบาลง เพราะเราจะไม่หลงอยู่กับสิ่งที่คิดไปเอง และนี่คือก้าวถัดจากการรู้ตัว เมื่อมีสติแล้ว ใจก็พร้อมที่จะพิจารณา และเมื่อพิจารณาได้ ก็ถึงเวลาที่ต้องมีแรงก้าวต่อ แรงที่ทำให้ไม่หยุดเพียงแค่ความเข้าใจ แต่นำพาใจให้เดินไปข้างหน้า เมื่อใจเริ่มพิจารณาได้ ก็เหมือนเราเห็นทางมากขึ้น แต่การเห็นเพียงอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ หลายครั้งเรารู้ว่าอะไรถูก อะไรควร แต่กลับไม่มีกำลังจะก้าวตาม รู้ว่าต้องหยุดพัก แต่ก็ยังฝืน รู้ว่าต้องปล่อย แต่ก็ยังเกาะแน่นอยู่ นี่คือจุดที่ต้องการสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือวิริยะ ความเพียรที่จะไม่ยอมถอย วิริยะไม่ได้หมายถึงการฝืนจนหมดแรง แต่คือการยืนหยัดก้าวต่อแม้เจออุปสรรค เปรียบเหมือนการเดินขึ้นเขา ทุกก้าวหนัก แต่ทุกก้าวก็พาเราใกล้ยอดมากขึ้น ในชีวิตจริงเราเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย เช่น ตอนเรียนหนังสือ เรารู้ว่าอ่านเพิ่มอีกหน่อยจะเข้าใจขึ้น แต่ก็อยากวางหนังสือแล้วไปพัก หรือเวลาทำงาน รู้ว่าต้องทำต่อ แต่ใจก็อยากเลื่อนไปวันหน้า ถ้าไม่มีวิริยะ ใจจะหยุดอยู่แค่ความเข้าใจ แต่ไม่พาเราไปถึงผลจริง พระพุทธองค์ตรัสว่า วิริยะเป็นหนึ่งในองค์ตรัสรู้ เพราะแม้เห็นทางชัด ถ้าไม่ก้าวก็ไม่ถึง การก้าวนี้เองทำให้ความรู้เปลี่ยนเป็นความจริง ความเพียรยังไม่ใช่การก้าวเพียงครั้งเดียว แต่มันคือการก้าวซ้ำๆ แม้จะล้มลงก็ลุกขึ้นใหม่ แม้จะเหนื่อยก็หยุดพักได้ แต่ไม่ถอยกลับ ลองนึกถึงนักดนตรีที่ฝึกซ้อม เสียงแรกๆอาจเพี้ยน แต่เพราะซ้อมต่อจึงกลายเป็นบทเพลงที่ไพเราะ ใจของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีวิริยะมันจะค่อยๆเปลี่ยนจากวุ่นวาย กลายเป็นความมั่นคง และเมื่อความเพียรตั้งมั่น สิ่งหนึ่งที่เริ่มโผล่ขึ้นมาในใจ คือความอิ่ม อิ่มที่ไม่ได้มาจากการได้อะไรใหม่ แต่เกิดจากการก้าวอย่างไม่ถอย อิ่มที่พระพุทธองค์เรียกว่าปีติ เมื่อความเพียรไม่หยุดก้าว สิ่งที่ค่อยๆปรากฏขึ้นในใจ ไม่ใช่ความเหนื่อยเพิ่มขึ้น แต่คือความอิ่มบางอย่างที่เกิดขึ้นเอง อิ่มนี้ไม่เหมือนการกินอิ่ม ไม่เหมือนการได้สิ่งที่อยากได้ แต่เป็นความอิ่มที่ใจสัมผัสได้ แม้ไม่มีสิ่งใหม่ภายนอกเข้ามา พระพุทธองค์เรียกสิ่งนี้ว่า ปีติ ความอิ่มเอิบที่เกิดจากการเดินบนเส้นทางธรรม ลองนึกถึงยามเช้า หลังคืนที่ยาวนาน เมื่อแสงแรกของวันสาดเข้ามา ใจเราอบอุ่นโดยไม่ต้องมีใครมอบให้ ปีติก็เป็นเช่นนั้น บางครั้งเราคิดว่าความสุขต้องมาจากสิ่งใหญ่โต จากความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่ปีติแสดงให้เห็นว่า ความสุขเล็กๆ ก็เพียงพอ เมื่อใจเดินถูกทาง เช่น เวลาที่เราเพียรทำสิ่งใดต่อเนื่อง แม้จะเหนื่อย แต่เมื่อเห็นผลเล็กๆเกิดขึ้น ใจกลับอิ่มกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทำ นั่นไม่ใช่ความสุขเพราะได้ แต่เป็นความสุขเพราะก้าว แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ปีติไม่ใช่ความสุขแบบโลกีที่พุ่งขึ้นแล้วก็ดับลง มันไม่ใช่ความตื่นเต้น ไม่ใช่ความสนุกที่ต้องการสิ่งเร้าใหม่ตลอดเวลา หากแต่เป็นความอิ่มที่คงอยู่ได้ แม้ไม่มีสิ่งใดมาปรุงแต่ง และเมื่อปีติเกิดขึ้นบ่อยๆ ใจจะเริ่มมีพลังใหม่ พลังที่ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นแรงเบาสบายที่ทำให้เดินต่อไปได้อีก อย่างไรก็ตาม ความอิ่มก็ยังไม่ใช่ที่สุด เพราะแม้ใจอิ่มแล้ว ก็ยังมีความตึง ความเร่งร้อนหลงเหลือ สิ่งถัดไปที่จะตามมา คือความสงบที่ลึกลงไปกว่านั้น พระองค์เรียกว่า ปัสสัทธิ แม้ความอิ่มเอิบจะทำให้ใจเบาขึ้น แต่มันก็ยังมีแรงตึงบางอย่างค้างอยู่ เหมือนสายพิณที่ยังขึงแน่นเกินไป เสียงจึงยังไม่ไพเราะ สิ่งที่ตามมาหลังปีติคือปัสสัทธิ ความสงบที่คลายความตึงทั้งกายและใจ ไม่ใช่การหลับไหล แต่คือการผ่อนคลายอย่างมีสติ ลองนึกถึงบ้านที่ทั้งวันเต็มไปด้วยเสียง เด็กวิ่งเล่น เสียงรถ เสียงโทรศัพท์ แต่พอตกเย็น เสียงเหล่านั้นค่อยๆหายไป บ้านเดิมยังอยู่ แต่บรรยากาศกลับสงบลงอย่างสิ้นเชิง ปัสสัทธิทำงานเช่นเดียวกัน มันไม่ทำให้เราหนีโลก แต่มันทำให้ใจไม่เร่าร้อนเหมือนก่อน ในยามที่โกรธจัด ถ้าเพียงมีสติเราจะรู้ว่าโกรธ แต่เมื่อปัสสัทธิเกิดขึ้น ความโกรธนั้นจะคลาย เหมือนก้อนหินที่ร้อนจัดถูกหย่อนลงในน้ำเย็น ความร้อนลดลง ไม่ใช่เพราะเราพยายามดับ แต่เพราะธรรมชาติของมันถูกปล่อยให้คลายเอง ความสงบนี้มีพลังเยียวยา ทั้งร่างกายและจิตใจต่างรับรู้ บางครั้งโรคที่หนักใจอยู่ก็เบาลงได้ ไม่ใช่เพราะอาการหายไปทันที แต่เพราะใจไม่ไปซ้ำเติมความทุกข์นั้น และเมื่อความสงบตั้งอยู่ เราจะเห็นว่านี่คือฐานที่มั่นคงกว่า ไม่ใช่เพียงการอิ่มเบาๆ แต่เป็นความเย็นที่คงทน อย่างไรก็ตาม ความสงบก็ยังเป็นเพียงทางผ่าน เพราะถ้าไม่มีการตั้งมั่นจริงๆ ใจยังอาจสั่นไหวได้ สิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้คือสมาธิ ความมั่นคงที่แท้จริงของจิต เมื่อความสงบเริ่มปรากฏ ใจก็เบาลง คลายความเร่าร้อนที่เคยมี แต่ถ้าสงบนั้นยังไม่มั่นคง เพียงลมแรงพัดมา ใจก็สั่นไหวได้อีก สิ่งที่ตามมาหลังปัสสัทธิ คือ สมาธิ ความตั้งมั่นที่ทำให้ใจหยุดไหว ไม่หวั่นไปตามสิ่งที่มากระทบ สมาธิไม่ได้หมายถึงการเพ่งจนแน่น แต่คือการที่ใจรวมเป็นหนึ่ง นิ่งพอที่จะเห็นสิ่งต่างๆตามจริง ไม่ใช่การกดทับ แต่เป็นการตั้งมั่นอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนผิวน้ำที่สงบ ถ้าไม่มีคลื่นรบกวน เราจะเห็นภาพท้องฟ้าสะท้อนอยู่ชัดเจน ใจที่ตั้งมั่นก็ทำงานเช่นนั้น ทำให้เรามองความจริงโดยไม่บิดเบือน ในชีวิตประจำวัน เรามักเจอสถานการณ์ที่ทดสอบสมาธิ เช่น เวลามีใครตำหนิ เรามักถูกดึงไปตามอารมณ์ แต่ถ้าใจมีสมาธิ เสียงนั้นก็เหมือนลมที่พัดผ่าน กระทบแล้วก็หาย ไม่ทิ้งร่องรอย สมาธิยังเป็นฐานของปัญญา ถ้าใจไม่นิ่ง เราอาจเข้าใจผิด เพราะเห็นไม่ครบหรือเห็นด้วยอคติ แต่เมื่อใจตั้งมั่น สิ่งที่เห็นจะตรงขึ้น นี่คือพลังของสมาธิ ไม่ใช่เพื่อแค่หลบหนีความวุ่นวาย แต่เพื่อให้ใจมีที่มั่น พอที่จะยืนอยู่กลางพายุโดยไม่ถูกพัดพา อย่างไรก็ตาม แม้ใจตั้งมั่นแล้ว ก็ยังมีสิ่งที่ต้องก้าวต่อ เพราะถ้าสมาธิแข็งเกินไป อาจกลายเป็นการยึด สิ่งที่ต้องปรากฏในขั้นถัดไป คือ อุเบกขา การวางใจอย่างสมดุล แม้ใจจะตั้งมั่นด้วยสมาธิ แต่ถ้ายังเอนเอียงไปตามสุขทุกข์ ใจก็ยังไม่เป็นอิสระจริง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธองค์วางอุเบกขาไว้เป็นองค์สุดท้ายของโพชฌงค์ ไม่ใช่เพื่อให้เรากลายเป็นคนเฉยชา แต่เพื่อให้ใจมีสมดุล ไม่ถูกชักไปทางใดทางหนึ่ง อุเบกขาเหมือนคนยืนอยู่กลางตลาดที่เสียงดัง ผู้คนถกเถียง ซื้อขาย หัวเราะ บ่นโวยวาย แต่ใจเรากลับมั่น ไม่ถูกเสียงเหล่านั้นดึงออกไป เห็นทุกสิ่งเป็นสิ่งที่เป็น โดยไม่เอียงไปตามความชอบหรือความชัง ในชีวิตจริง อุเบกขาไม่ได้แปลว่าไม่สนใจ เรายังทำงาน ยังรัก ยังห่วงใย แต่ในขณะเดียวกัน ใจไม่ถูกความรักหรือความเกลียดลากให้เสียสมดุล สุขก็ไม่หลง ทุกข์ก็ไม่จม ความสมดุลแบบนี้ทำให้เรารับมือกับโลกได้อย่างเป็นกลาง เช่น เวลามีคนชม ถ้าไม่มีอุเบกขา เราอาจเผลอยึดจนกลายเป็นอัตตา เวลามีคนตำหนิ ถ้าไม่มีอุเบกขา เราอาจโกรธจนเสียการควบคุม แต่ถ้าใจตั้งอยู่กลาง เราจะรับรู้ได้ทั้งสองด้าน โดยไม่ถูกดูดไปทางใดทางหนึ่ง อุเบกขาจึงเป็นเหมือนยอดของการฝึก เมื่อสติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ และสมาธิทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ที่ปรากฏก็คือใจที่เป็นกลางอย่างแท้จริง และนี่คือความงดงามของโพชฌงค์ มันไม่ได้ทำให้เราหนีชีวิต แต่ทำให้เราอยู่กับชีวิตโดยไม่ถูกมันกลืน เมื่อองค์ทั้งเจ็ดรวมกัน จิตจะไม่ใช่แค่สงบชั่วคราว แต่เป็นจิตที่สว่าง อิสระ และเยียวยาตัวเองได้ และทั้งหมดนี้จะถูกยกขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อให้เห็นว่าโพชฌงค์ทั้งเจ็ดแท้จริงแล้ว คือยารักษาใจ เมื่อทั้งเจ็ดองค์รวมกัน เราจะเห็นภาพที่สมบูรณ์ของเส้นทางนี้ เริ่มจากสติที่ทำให้เราไม่เผลอ ธรรมวิจยะที่ทำให้เห็นความจริงเบื้องหลังอารมณ์ วิริยะที่พาเราก้าวต่อ ปีติที่เติมความอิ่มใจ ปัสสัทธิที่คลายความตึง สมาธิที่ทำให้ใจมั่นคง และอุเบกขาที่ทำให้ใจสมดุล ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ชิ้นส่วนที่แยกออกจากกัน แต่เป็นการทำงานร่วมกันเหมือนวงจรชีวิต แต่ละองค์เกื้อกูลกัน เสริมกันให้ใจเปลี่ยนจากความวุ่นวาย ไปสู่ความสว่างที่มั่นคง พระพุทธองค์ถึงกับยกโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเป็นดั่งธรรมโอสถในคราวที่พระองค์ประชวร พระอานนท์ได้สวดโพชฌงค์ถวาย เพียงฟังธรรมใจก็คลายความหนัก อาพาธก็ทุเลาลง นี่เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่า โพชฌงค์ไม่ใช่เพียงทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่สัมผัสได้จริง และทำหน้าที่เยียวยาใจได้อย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อใจรู้ตัว เข้าใจ ก้าวต่อ ได้อิ่ม ได้สงบ ตั้งมั่น และวางสมดุล ใจก็ไม่ใช่เพียงแค่ผ่านวันไปวัน แต่เป็นใจที่เบาขึ้น อิสระขึ้น นี่คือพลังของโพชฌงค์เจ็ด ไม่ใช่เพื่อการหนีโลก แต่เพื่อให้เราอยู่ในโลกได้ โดยไม่ถูกความทุกข์กลืนกิน และทั้งหมดนี้คือยารักษาใจที่พระพุทธองค์ฝากไว้ เพื่อให้ผู้ที่เดินตามได้พบความสงบที่แท้จริง